และนี่คือเสียงจากไมโครโฟน boya วันนี้มาดูกันว่าไมโครโฟน boya สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีจริงไหม ตอนนี้เราอยู่กันนะคะที่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ 1 ทุ่ม 7 นาทีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะ ได้ยินเสียงนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ ร้องกันระงมเลยนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เดี๋ยวเราเปิด ปิดไมค์ก่อนนะคะ เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะ ขณะนี้นะคะเราได้ถอดตัวเชื่อมต่อสัญญาณออกแล้ว แล้วก็ ปิดไมโครโฟนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆนะคะ ที่กำลังร้องกันอยู่หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเสียบตัวเชื่อมต่อสัญญาณนะคะ เพื่อเปิดไมค์อีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เราได้เปิดไมโครโฟนนะคะ โหมดตัดเสียงรบกวนแล้ว เพื่อนๆลองฟังดูนะว่ายังได้ยินเสียงจาก ตัวสัตว์ต่างๆนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้หรือเปล่านะคะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบไมโครโฟนตัวนี้ไหมถ้าไมโครโฟนตัวนี้เสียงดีสามารถตัดเสียงรบกวนได้ตามที่ ทุกคนนะคะอยากได้สามารถที่จะกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างที่ปักหมุดมาให้แล้วนะคะ ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะไมค์ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยใช้แล้วก็เสียงเพราะเสียงนุ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือจุดเด่นก็คือสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลย ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ